ฝันเป็นนายช่างใหญ่ซ่อมรถ เปิดชีวิตปัจจุบัน หนุ่ย อำพล หลังใช้ชีวิตโสด เชื่อว่าหลายๆคนคงจะรู้จักร็อกเกอร์หนุ่มคนนี้กันได้อย่างแน่นอน สำหรับ หนุ่ย อำพล ลำพูน ร็อกเกอร์มือขวา นักร้องนำวงไมโคร ซึ่งเจ้าตัวมีผลงานสร้างชื่อมากมาย เช่น วัยละเริง น้ำพุ และยังมีวงดนตรีที่ได้รับความประสบความสำเร็จด้วยในนามไมโคร แต่อัลบั้มที่ดีที่สุดของ หนุ่ย อำพล ก็คือชุดที่แตกออกมาจากไมโคร นั่นคือชุดวัตถุไวไฟ จากการได้สุดยอดมือกีตาร์สุดเทพอันดับเจ็ด ประเทศไทยอย่างสิริพงษ์หรเวชกุล แย้เดอะคิด มาร่วมงาน พร้อมสุดยอดมือกลองอย่างหลังเดอะคิด ซึ่งอีกหนึ่งช่องทางที่แฟนคลับสามารถติดตาม หนุ่ย อำพลได้นั้นคือ อินสตาแกรม ที่ต้องบอกเลยว่าไลฟ์สไตล์ของ หนุ่ย อำพลนั้นชิคมากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมดนตรี ทำกับข้าว หรือแม้แต่การถ่ายภาพบ้านสวน ฝีมือการตกแต่งของตัวเอง ก็ยิ่งทำออกมาได้อย่างดีเลยทีเดียว และดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะเป็นนายช่างใหญ่ เปิดอู่ซ่อมรถไว้ที่บ้านอีกด้วยล่ะค่ะ บอกเลยว่าไม่มีอะไรที่หนุ่มคนนี้ทำไม่ได้เลยจริงๆ และเมื่อสองปีก่อน หนุ่ย อำพลมีโอกาสได้พูดคุยถึงชีวิต รวมทั้งถามถึงบุตรชายสุดหล่อ กายนวพล ที่ตอนนี้ก็ห่างหายจากวงการบันเทิงไปเหมือนกันว่า จะมีโอกาสได้เห็นผลงานกันอีกหรือเปล่า หนุ่ย อำพลเผยว่า นานๆทีจะออกสื่อตื่นเต้นนะเนี่ย ถามว่าทำไมไม่ค่อยออก คือเราไม่รู้จะพูดอะไร ออกแล้วอายด้วย ผมยังมีทัวร์คอนเสิร์ตอยู่เรื่อยๆ แต่แทบไม่ได้ออกสื่อเลย แต่วันนี้แถลงข่าวคอนเสิร์ตก็ต้องเต็มที่ สำหรับการเลือกรับงาน คือเราอายุเยอะแล้ว ก็ต้องคิดเยอะ เวลารับงานแต่ละทีก็ดูศักยภาพผู้จัด ศักยภาพตัวเราเอง แล้วก็สังคมเศรษฐกิจเป็นยังไง ทุกวันนี้มีคอนเสิร์ตให้คนดูเยอะมาก ดูกันไม่ทันเลย ส่วนเรื่องสุขภาพผมเองตอนนี้ยังฟิตเหมือนเดิม เราเล่นคอนเสิร์ต เล่นดนตรีถ้าร่างกายไม่แข็งแรงนี่จบเลย เรื่องซิงเกิลต่างๆ จริงๆก็ทำไปบ้างแล้วนะ แต่เป็นงานเฉพาะกิจ จริงๆทำไปหลายอันเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นซิงเกิลของเราเองเลยต้องคิดดูก่อน เพราะทุกวันนี้ของใหม่ๆก็ทำฟังกันไม่ทันอยู่แล้ว มีเพลงออกมาทุกวัน เรื่องการขายก็เป็นโซเชียลไปหมดแล้ว เรามันยุคเก่า ยุคอนาล็อก แต่ถามว่าคิดจะปรับเปลี่ยนตามยุคไหม ก็คงไม่หรอก เพราะเราถูกฝึกมาแบบนี้ วัยของพวกเราก็จะทำงานลักษณะแบบนี้ แต่ก็จะมีคนรุ่นใหม่ที่เขาก็จะทำงานแบบของเขา ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มคนดู อย่างคอนเสิร์ตเขาก็ต้องเลือกแล้วว่าจะไปดูแบบไหน เราก็พยายามทำงานทุกชิ้นออกมาให้ได้ดีมีคุณภาพ หลักๆก็ทำเรื่องเสียงเรื่องโปรดักชั่นให้ดี คนดูจะได้เสียตังค์แล้วคุ้มค่า สำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองมีโอกาสทำแน่นอน แต่ก็ต้องซ้อมเตรียมการเยอะๆ ถ้าเป็นสมัยหนุ่มๆ เตรียมแป๊บเดียวก็เสร็จกันละ พอเราเป็นผู้ใหญ่กัน แล้วเราก็ต้องคิดเยอะ เพราะคนดูเขาโตตามเราไปด้วย เขาก็เลือก และเขาฟังหลายครั้งจนเขารู้แล้วว่าดีหรือไม่ดี วัดกันด้วยคุณภาพนะงานทุกชนิด ยังไงก็มีคอนเสิร์ตของตัวเองอีกแน่นอน แต่ปีไหนยังไม่รู้ขอซ้อมก่อน ส่วนเรื่องน้องกายตอนนี้ก็โตเป็นหนุ่มแล้ว เรื่องงานอะไรผมไม่ได้ไปยุ่งกับเขาเลย งานในวงการเขาคงไม่ถนัดมั้งผมว่า งานในวงการบันเทิงถ้าใจไม่รักนี่เสร็จเลย ถ้าทำเพราะแค่อยากได้อะไรสักอย่างแป๊บเดียวก็เรียบร้อย ม้วนเสือแล้ว ต้องอยู่ที่ตัวเขาว่ารักหรือเปล่า ถ้าทำด้วยความรักเนี่ยสบายเลย จะไม่เหนื่อยด้วย แต่ถ้าไม่รักมันจะออกมาไม่ดี ผมว่าเขาอายุมากแล้ว ให้เขาคิดเองดีกว่า ผมอยากให้เขาทำอะไรในสิ่งที่เขามีความสุข ถ้าทำแล้วไม่รักมันคือเบื่อ เบื่อแล้วก็จะสร้างผลกระทบให้ฝ่ายอื่นเปล่าๆ ทำอะไรก็ได้ที่รักให้สุดๆไปเลยครับ แต่ที่คนเข้าใจว่าเขาลาวงการถาวรไปแล้ว ผมว่าเขายังวัยรุ่น ยังไม่นิ่ง ผมว่าต้องให้เขาคิดหาตัวเองให้เจอ เดี๋ยวเขาก็รู้ว่าอยากจะทำอะไรจริงจัง เจอกันตอนหลังนี้ก็สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง รับประทานเก่ง เราก็เจอกันเดือนละครั้งสองครั้ง ส่วนเรื่องสาวๆถามว่ามีปรึกษาไหม อายุขนาดนี้ไม่ต้องปรึกษาแล้ว ตอนนี้ผมไม่ได้ห่วงอะไรเขา แค่จะบอกว่าออกกำลังกายเยอะๆลูกตัวเบ้อเร่อเลย